สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำข้อสอบลำดับอนุกรมอีกแล้วนะคะ เป็นข้อสอบกพแต่ว่าเป็นลำดับอนุกรมแบบวิธีคิดแบบใหม่นะคะ จะสังเกตว่าข้อนี้นะคะ มันเกิดจากแบบน้อยๆแล้วก็มาเยอะน้อยๆแล้วก็มาเยอะแบบนี้นะคะ เป็น step step แบบนี้นะคะ ลองแบ่งช่องดูค่ะ วิธีการข้อนี้นะคะ เกิดจากการแบ่งช่องนะคะ ในการคำนวณ 16 ทำอะไรกับ 14 แล้วได้ 30 คะก็เกิดจากการบวกกันนั่นเองได้ 30 ช่องที่2นะคะ ก็จะสังเกตว่า 18 ทำอะไรกับ 20 ได้ 38 ค่ะ ก็เกิดจากการบวกกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นช่องที่ 3 ก็ทำเหมือนกันกับช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 ค่ะ ก็คือ 22 บวกกับ 24 นะคะ จะได้เท่ากับ 46 ข้อนี้ตอบ 46 นั่นเองค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ